อาจารย์การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อถึงสำคัญ
แล้วทำไมมันจะต้อง
ถ้าถ้าหากว่าเงินมันเฟ้อมาก เงินออมอย่างเงี้ย มันไม่มีค่าเลย
มันหด
สมมุติว่าเงินเงินเฟ้อแบบที่มันเกิดขึ้นในประเทศที่เขามีปัญหานะ เงินเฟ้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ ไอ้นี่มัน กลายเป็นขยะเป็นเศษเงินไปเลยแต่ว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นนะ
คือรายได้เราไม่เพียงพอเงิน
ถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะขึ้น
ค่ะ อาจารย์ทำไมเวลาที่มีปัญหาเงินเฟ้อจะต้องถูกแก้ไขด้วยการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเดียวมันไม่มีวิธีอื่นหรอคะ
เออขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดการปล่อยสินเชื่อของธนาคาร พาณิชย์ ควบคุมปริมาณเงินให้เหมาะสมกับการผลิตสินค้าและบริการ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อมันลดลง
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่าลด demand aggregate demand ลด demand รวมของทั้งระบบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ demand ลงราคาสินค้ามันปรับตัวขึ้นไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าความต้องการมันลดลง
ค่ะ อืม
นะมันก็มันมันก็จะทำให้เงินเฟ้อลง
ค่ะ
เงินเฟ้อเนี่ยมันมองได้ทั้งเป็นผลและเป็นเหตุ ผลจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นผลจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าและบริการปรับตัวขึ้นอันนี้อันนี้ ฝั่งที่เป็น เป็นเหตุ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าความต้องการสินค้าและบริการลดลงปริมาณเงินลดลงมีการควบคุมด้วยการทำให้ทำให้มันเงินที่ราคาของเงินคือดอกเบี้ย
ค่ะ
ถ้าต้องการให้ราคาของเงิน มากก็ดอกเบี้ยเยอะ
อืม ค่ะ
ถ้าราคาของเงินน้อยก็ดอกเบี้ยก็ต้องต่ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวคุมปริมาณเงินในตัวอยู่แล้ว
อืม
มันก็ทำให้ความต้องการลดลง
ค่ะ
นะเมื่อความต้องการลดลงแล้วบางทีดอกเบี้ยที่มันขึ้นมันอาจจะไปทำให้มีการปรับผลตอบแทนในการลงทุนต่างๆอย่างคนลงทุนหุ้นถ้าถ้าดอกเบี้ยต่ำหุ้นขึ้นเยอะๆอะไรเงี้ยมันเศรษฐกิจดีๆเงี้ยมันเกิดความมั่งคั่งแล้วมันเกิดความมั่นใจในการจะจับจ่ายใช้สอยแล้วใช้สอยไม่เป็นเรื่องไปซื้อของไปเที่ยวต่างประเทศกำไรจากหุ้นพอไม่มีกำไรจากหุ้นไปไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ไปไม่เป็นเลย